กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับชะนีป่าคือเก่าพี่น้องตอนนี้น้องนัดเป็นตากล้องให้ชะนีป่าเนาะ ตอนนี้เรากำลังมาขายเห็ดพี่น้อง มาขายเห็ดกับชะนีป่า
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดีเนาะทุกทุกท่านและประเทศต่างประเทศพี่น้องพ่อพ่อกับคนที่คือเก่า เรากำลังจะ
ชะนีป่ากำลังจัดเห็ดใส่จานตอนนี้พี่น้อง
แม่ตอนนี้เรากำลัง
ใส่จานคือเพิ่นนั่นแหละเนาะ
นี่
หลายๆคนเพิ่นก็จัดเห็ดใส่จาน
เซลเซลพี่น้องเยี่ยมโต
ขาย เซลเซล
อันนี้จะเป็นพ่อแม่ลอกตีนให้เรียบร้อยเนาะ
อันนี้สิเป็นหลอกตีนเรียบร้อยพี่น้องแล้วก็สิจัดใส่จานเลย
เรากำลังจัดอยู่พี่น้อง
เป็นได้ขายดีอยู่บ่
บอกมา เออเพิ่นยังบอกมานี่เราเพิ่นก็มา
อืม จัดเห็ดใส่จานท่าน
เนี่ยเพิ่นบอกมา นี่กำลังสิเรียงงามๆ เขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าจะเสือโอ้งามแท้สื่อต่อ
จักสิมาหรือบ่มาอ่านทาเบิ่งทาส้มนำกันเด้อท่านผู้ชม
รุ่นเลยพี่น้องว่าเขาจะขายเบิดบ่
แม่น รอลุ้นนำกัน
คันคันบ่รุ่นเนี่ยบ่ฮู้ได้ว่าเขาสิขายเบิดหรือว่าบ่เบิดเนาะ
ถ้าเบิ่งต่อไป วิธีหาเงินเนาะพี่น้อง ทั้งสิได้เล็กได้หน่อยได้สำใดก็ตามวิธีหาเงินหาแบบใดก็อย่าเนาะ ทั้งสิหาวิธีใดก็ตาม บ่อายขู่บ่อายคนอีก <laughs> บ่มีอายคันวิธีหาเงินน่ะหาแบบใดก็ตามบ่อายอีก สิแสดงแบบใดก็บ่อาย
น้อง
<laughs> อันนี้คือชีวิตจริงเนาะ
ท่านบอกฮะ
ถ้าเฮา ถ้าเฮาเป็นคนขี้อายเนาะถ้าเฮาเป็นคนขี้อายเฮ็ดหยังก็อาย จักเฮาสิเอาในใส่ใส่จักเฮาสิเอาในใส่กินเนาะพี่น้อง เฮาต้องแบบหาแบบนี้แหละพอได้กินพอได้ใส่
โหลดกันมาฮอดนี่พอ
มาแวะพอ <laughs> แม่นมาผ่อนมาแวะพอเฮาดีใจว่า
มาบัดไปต่อ
พอได้เฮาจับทงยางลอกเก้อแล้วกันแม่น
อย่างนี้มันบ่มีหรอกจ้ะ
ปานใดค้านี่นี่โลเท่าไรก็ สี่สิบบ่ โลเจ็ดมันสี่ล้านปานใดไปง่ายนางเนาะ บ่ได้ดอกหกสิบพุ่นแหละหกสิบห้า
<laughs>
แม่น้องกิ๊กพี่น้อง
เป็นเพลินเพนเลนก็เท่าอยากได้สามหาสิบพัน
ท่านสิไล่เลขอะ ท่านสิไล่เลขกับพ่อกระเทิน
<laughs> ไปตาหัว โอ้ย
แดดแดด
น้องแก้มบุ๋มก็มา
โอ
อื้ ม น้องแก้มบุ๋มกับแม่
อันเลี้ยงนะแม่เฮ้ย
เลี้ยงบ่เลี้ยงเลี้ยงของกูเนาะ
นั่งตากแดดตากหน้าแต่เฮิงเลยยังบ่ได้ขาย
งามเอาลง
ซื้อเฮ็ดซอยแน่ เฮ็ดปวกใหม่ๆ
ปวกเด้อเฮ็ดปวกให้ละโงกเด้อ เอาเอ้ย แม่มาทางเฮาซ้ำพี่น้องเอ้ย
สนี่ก็นั่งปิดลังใส่เพิ่นหน่อยเนาะ
นี่ไว้ปินหนาไปแน่
โดย
เฮ้ย โอ้ยทักทายทัก
<laughs>
เอาแกทุกก็ได้อันนี้นะ เดี๋ยวเอาตัวนี้มาเทศ
ทุบอะไรเฮ็ดอะไร
ของเพิ่นก็สิมีเฮ็ดละโงกพี่น้อง เฮ็ดบดเฮ็ดละโงกเนาะ แล้วก็มีเฮ็ดเพาะก็มีของเจ้าบ่มีไง
อืม
โอ้ เฮ็ดเผิ่งน้ำ
โอ้ย ขึ้นมาทุ่งเช็ดทุ่งเปลี่ยนเปลี่ยนท้อง
<laughs> โอ้ยทางนี้ก็ได้
พี่น้อง ทง
<laughs>
ที่ลูกค้าเอาไปเหี่ยเบิด มันน้อยใครเป็นคนเอามาบ่ทงแบบ
เฮ้ยต้องขีดท้ายใส่กระปุกดีกว่าเฮ้ย
เนาะ
แม่นเอาใส่รถเลี้ยงใส่รถ
โอ้ยเงินบ่ได้จะกีบลูก
อืม
สิถือเงินแล้ว โอ้ยนี่นะแล้วก็เอาหายเอา
เฮ็ดก็ได้บ่รวงบ่ได้ดอกพี่น้องไว้โลเจ็ดขีดหาเจ้าสิเป็นอันอื่นนี่
อืม
หากับ
เพิ่นได้นะเฮ็ดหยังก็
เฮ็ดละงูกเรื่องค่ะ
โอ้เฮ็ดละโงกกับเฮ็ดละโงกเหลืองละโงกขาวโงกเหลืองพี่น้อง
เฮ็ดตัวนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่เลี้ยงใส่นี่นี่
บอบอบอใส่ถุงยางตัวนั้นแหละมันจังเบิ่งให้ เอาตัวนอกคืน
อย่าคือบ่าวซ่าสนีป่ากำลังเลือกเฮ็ดสิเลี้ยงเฮ็ดพี่น้อง
เดี๋ยวใส่ถุง
เลี้ยงใส่
อันนี้ที่เราเลี้ยงเรียบร้อย
อันนี้คือจานหนึ่งเท่าไหร่
สิบพันกีบ
อุ้ยคือถามถึงจะเฮ้ย
คือว่า สิบพันกีบ
สิบพันกี่ปันนี่ยังบ่มีไปซื้อ
สิบพันกีบเป็นเงินไทยคือประมาณ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
บ่สามสิบ
สามสิบบาทก็
สามสิบบาท
สาม สามสิบบาทพี่น้องเอ๋ย
แม่นพอเงินเดือนมันถึงเงินถึง
อันนี้สามสิบบาทได้พี่น้อง
จานละสามสิบ ลอกลอกตีนเรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ยเฮาลอกตีนให้เป็นที่เรียบร้อยเมื่อก็คือเห็ดกินเลย
แม่นบักลายๆหนึ่งพี่น้อง
บ่ต้องลอก
แม่น
ป้านี่ยังบ่ได้ขาย
ปลานี่ยังบ่ได้ขายพี่น้องจานถึกๆหนึ่ง
แม่
แค่แม่นแค่แม่นเฮาตอนเฮ็ดบ่มแบบว่าตอน
เริ่มมาซื้อแล้ว
น้อยกว่าเรียก
บ้านเฮาอึดน่ะเนาะไปเห็นอยู่บ่อนอื่นเฮาก็สิซื้อพี่น้องเอ้ย
ใส่ถุงยางก็ได้เอาถุงเอามาเกี่ยวใส่
อ๋อเงินอะไร
ว่าละถุงสาม
สิบพันกีบหนึ่ง
บ้าบ้าอย่าทิมอย่าทิม
จานละสิบพันกีบพันกีบเด้อ ลอกตีนลอกหยังให้เรียบร้อย
ตกเลยแม่
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
คอยเมื่อยเมื่อแล้วเดียว
จานละสิบพันสิบพัน
ซื้อซอยนะแม่เอ้ยเฮ็ดปวกจ้าลังสิบพันกีบ
เฮ็ดเฮ็ดละโง่นี่งามๆนี่มั้ง
เท่าได้นี่
หกสิบพันนี่มั้ง
นี่
โลเจ็ดขีดผู้ใด
เออ
อืม หนาเขาเจ้าสิบ่ซื้อเขาเจ้าก็บ่ซื้อแล้วเนาะเขาเจ้าซื้อพอแล้ว
อ่าสับคนขอทาน
แม่น เขาเจ้าซื้อพอแล้ว
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดละงูเฮ็ดละงูนี่นะนี่นะนี่
เฮ็ดปวกเด้อ
งามงามนี่
มาเบิ่งใกล้ๆนี่เด้
ปวกมันก็กินเรียบร้อยเด้อบ่าว
อ
นี่นาถาดที่พันกีบนี่นะ
บ่าวบ่าวกับบ่าวปริมาตรจะดึงแขนมาพี่แต่บ่
ซื้อซอยเนี่ย
<laughs>
เปล่า
ยืนรอเอิ้นคนซื้อเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
สีเหลืองเขาหมักสีเหลือง
เฮละงูกยังไงแต่ก็ปาดเอาลงข้างลุ่ม เฮละงูก
เพื่อนลูกด้วยนะเขาเคยได้ได้เขาเคยได้แล้วไปลงกันหนึ่งเนาะ
นี่มันโอ้ย
เขาเก็บอยู่หน้า
งาม
แม่น้องกิ๊กเนี่ยเฮ็ดดอกปักใหญ่ทำกับปั้นนะเอาลงทั้งพื้นว่าซั่นเอาลงทั้งลุ่มทั้งเงินก้นว่าซั่น
แน่
เอาแต่ดอกน้อยๆขึ้นทั้งเทิง
เล่แล้วเล่แล้ว ขายเล่แล้วพี่น้อง
เป็นน้ำแม่น้องกิ๊กยืนอยู่อันอยู่อันหนาทั้งหนาเลยบ่จังบ่ได้ บ่
แม่น
มานั่งมานั่งพี่
ได้ค่ะ ไว้
นั่งคือเก่าแล้วเพิ่นบอกว่าซื้อเขาก็ต้องลุก
หนูดึงแขนหน้าใช่
เออไปดึงแขนมาไป
ลุกไปดึงแขนมาบ่ลูก
บุ้มไปดึงแขนลูกค้ามาไป
จะหาไม้ไว้
<laughs> ไปน้องแกมุ้มไปดึงแขนลูกค้ามา
น้ำเก็มบงกับป้า
<laughs>
สีตาพี่น้อง
ตาสีตาฮักก็เห็นลานสามน้องเลยจะมาแต่งตัวงาม
แต่งหน้าเหมือนเว้
สีตาพนักตา
ยแขวก็เฮียเฮีย
ยักแย่ แขวลาอยากซี่
รับตาลงดูรับตาลงดูโอ้ย
งาม
แขวอยากซี่เริ่มแต่ตอนนั้นน่ะมันช่วยนะซี่แต่มันกำลังเป็นกระเพาะ
บ่ อืม
อ่า
อ
จะไปทอืนอีก
ม
แม่ลองกิ๊ก
เออไปไปวางวางเลย
มาทางไหน
นี่แล้ว
เปลี่ยนบอนพี่น้องเอ้ย
ถุงยางลูก ถุงยางไปเบอร์แล้วลูกเออ
เอาบ่พ่อบ่นี่จานละสิบ
เอาในไอ้ซอยในนี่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 หกสิบพันแต่ท้ายนี่ โลเจ็ดขีดได้เปล่าเอ้ย
ในจานละสิบ
ปกติเนี่ยเจ็ดสิบห้าได้ เอามาดูหน่อย ไปจากเมื่อเลยลูกน้อยหายเลยที่นุ่มที่ตู้เลย
เฮ็ดเพาะนี่นี่เฮ็ดเพาะอยู่นี่
ชะนีป่าขายเฮ็ดให้ยาย
ไอ้ยาย
เพราะว่ายายเพิ่นลุกยากย่างยากเนาะชะนีป่าก็เลยขายให้ ขายเห็ดเพาะให้เพิ่น
ไปจะสามสิบห้า
อืม ถึงตัวเองสิบ่ได้ขายแต่ขายคนอื่นก็มีความสุข <laughs>
เห็นแล้วมานั่งเผาเฮ็ดเพาะตั้งแต่เช้า
แม่นยาย
เจ้าก็ช่วยให้เดี๋ยวก็
ยาย
เรียน
แม่นเจ้าฮักก็ได้ขายจานแรกวะนี่ จานแรกวะ
จะแลกแหกมานบ่
สองจานนี่แหละเออ สามจานนี่เพิ่นนะ
เฮ็ดพอเฮ็ด
เพิ่นได้ขายสามจานเลยได้เพิ่นเฮงเลยได้ น้องแก้มบุ๋มก็อุ้มมัน
พอหมู่เจ้าบ่มือด่าแล้วกูให้ไปให้พอ
อุ้มกระตาล่ออยู่ ล่อลูกค้าบ่มาซื้อซอยจักเทื่อ
ขนาดยืนรอกันยังบ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย
นั่งขายของพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาหิวน้องนัดกัดนมพี่น้อง นมป่อง
จอสองค่ะ
เอาไม้เอาไม้มัดอันต่อ
มามามา
ยายเอา
ว้าวพี่น้อง
เอาให้กินยันจะหิวข้าว เพิ่นบ่ใส่นมบ่เนี่ย
ยายเพิ่นบ่ใส่นมเนาะ ใส่อันนั้น
เพิ่นบ่อยากใส่
เอายังบ่ได้เนาะ
มันบ่ออกคำบ่จอสองข้าง ออกบ่ ตอนนี้หิวพี่น้องกำลังกินกัน
เรียกมีดเนาะ
แม่นางกิ๊กเรียกว่ามีดบอกเจ๊ซอง
ว่าเราว่าโตตามจานชามชามจานชามหาเนาะ อันนี้สดนะ
เออ
ผัวกะมีนี่ หอยบ่มี
พวกลอกตีนแล้วก็มีเด้อ พี่น้อง มาขายเห็ดพี่น้อง ยังเหลืออยู่สองอัน สองอันที่ว่า ลอกแล้วก็ยังบ่มีไผซื้อพี่น้องเอ้ย มากันน้องนาด
แม่นสบายดีพี่น้อง
ต่างเรียนแถวกันสับลาบอยู่พี่น้อง
สบายดีเอฟสบายดีป้าลูก
รถก็แล่นอยู่วุ่นวุ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นมีแต่รถแล่นแต่บ่มีรถจอด
แต่บ่มีใครมาซื้อมาเลยพี่น้องตอนนี้ก็ สิได้อันแบบว่าสิได้อำลาแล้วแหละเพราะว่าเฮาก็สิพาเมื่อลกกาลกลกกาอยู่ไร่อยู่นาเนาะ เพราะว่าหน้าเฮาพัฒนาแล้วพี่น้องคันเฮาสิมานั่งอยู่เฮิงๆนั่นนี่มันก็บ่ได้เนาะ มื้อนี้เฮาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อสบายดี